สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Crypto Empire Tycoon กันนะครับ ก็เป็นเกมของ ซี บี ดี เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มารีวิวเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ แต่ว่าก็จะมาเล่นเลยละกันนะครับ ซี พี ดี นะครับ ก็ตามเดิมนะครับ วิธีการ earn เราก็คือต้องต้องเล่นเกมของเขานะครับ ตามระยะเวลาที่เขากำหนดเนาะ อ่ะ โอเค วิธีการดูว่าเราจะได้เหรียญซาโตชิไปแล้วเนี่ยเท่าไหร่นะครับ มาดูตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้นะครับ ว่าเราเล่นไปแล้วเท่าไหร่นี่เขาก็จะบอก แล้วเราไปดูที่ Account นะครับ นี่ตรงนี้ คือวันหนึ่งเนี่ย เหรียญเนี้ยนะครับ หรือเกมนี้เนี่ยครับ จะสะสมได้ ห้าสิบแปด ซาโตชินะครับ ตอนนี้ผมสะสมไปแล้ว สิบเจ็ด นะครับ และเกมนี้นะครับ เขาจะโอนให้ทุกๆตีสามเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค จริงๆก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้อะไรกับเหรียญตรงนี้มากนักนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าพอเข้าเกมมารู้สึก เออ เกมนี้มัน มันแปลกแหวกแนวดีนะ มันสนุกดีเหมือนกันนะ ก็คือเป็นเกมเกี่ยวกับการทำเหมืองขุด Bitcoin นะครับ เห็นตรงนี้ไหม เห็นเครื่องตรงนี้ไหมครับ อันนี้มันคือเครื่องขุด Bitcoin นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ เนี่ยเขาก็จะมีภารกิจให้ทำด้วยนะครับ ว่าเรา เอ่อ ทำ ทำอะไรบ้างแล้วเราก็จะได้รางวัลนะครับ อย่างตรงเนี้ยนะครับ การขุดเนี่ยนะครับ มันก็จะมีขุดเป็นเครื่อง ASIC นะครับ แล้วก็ขุดเป็นใช้เป็น จี พี ยู นะครับ หรือการ์ดจอนั่นแหละ ในการขุดคราวนี้ถามว่าเราไปเอาตรงนี้มาได้ยังไงนะครับ เราก็ไปเอามาจากการที่เราไปซื้อที่ร้านมา อ่ะ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู คราวนี้ก่อนที่จะไปดูที่ร้านเนี่ย ผมพาไปดูตรงนี้ก่อน ตอนนี้ผมมีทั้งหมด สี่ เครื่องใช่ไหมครับ สี่ เครื่องเนี่ยนะครับ และเห็นเงินตรงนี้ไหมนะครับ ตรงเนี้ยมันจะถูกจ่ายมาจากเครื่องตรงนี้แหละ คือพูดง่ายๆคือเครื่องนี้มันผลิตได้ แล้วเราก็ไปเก็บแบบนี้ เดินไปเก็บนะครับ เดินไปเก็บมา แต่เก็บมาเนี่ยมันจะถูกเป็นเหรียญ Bitcoin ของเกมนี้นะครับ ของในเกมนะ นะครับ และเมื่อกี้เห็นเหรียญสีเขียวๆใช่ไหมครับ เป็นเหรียญ Ethereum นะครับ ก็คือได้จากตรงนี้ครับ ได้จากการขุดโดยใช้คอมพิวเตอร์ขุดนะครับ คราวนี้ถามว่า อ้าว แล้วเราขุดแล้วเราได้อะไรอ่ะ ในเกมนะครับ ต้องแยกก่อนนะครับ ระหว่าง เงินในเกมกับเงินที่เรา earn ได้เป็นซาโตชิ ที่เราถอนออกมาได้ อันนี้คนละเรื่องกันนะ เงินที่ถอนออกมาได้เป็นซาโตชิเนี่ยก็คือตรงนี้นะ แต่ว่าอันนี้คือคือเงินในเกมนะครับ เราก็จะทำภารกิจไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ ผมว่ามันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เล่นง่ายๆขนาดนั้นนะ การที่เรามีเครื่องตรงนี้เนี่ยนะครับ ทำไปเรื่อยๆเนี่ยขุดไปเรื่อยๆเนี่ยเครื่องมันจะร้อนและเกิดไฟไหม้ได้นะครับ เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้เป็นเป็นแอร์นะครับ ตอนแรกมันยังไม่มี แต่พอเราทำไปเรื่อยๆ เครื่องมันร้อนและเขาก็บอกว่าให้เราสร้าง แอร์ เปิดแอร์ให้กับในห้องนี้ด้วยนะครับ เราก็อ่ะเสียเงินสร้างไปนะครับ เราได้เงินมาก็จริงใช่ไหมครับ แต่เราก็ต้องเสียไปกับพวกนี้ไปซื้อของ ไปซื้อเครื่องขุด ไปติดตั้งแอร์ อ่ะ คราวนี้เดินลงมา อันนี้คือห้องนอนของเราใช่ไหมครับ เมื่อสักครู่ อันนี้ shelf ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมอัพขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ มันก็เลยเก็บได้เยอะขึ้นนะ แต่จริงๆมันจะ ขั้นแรกมันจะเก็บได้อยู่ สี่ สี่เครื่องนะครับ คนนี้จะเป็นวิศวกร คอยซ่อม บำรุงตัวเครื่องขุดนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเครื่องขุดเนี่ยมันจะร้อนนะครับ และพอเวลาขุดขุดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันจะมีค่าไฟมาเกี่ยวข้องด้วยนี่ตรงนี้เห็นไหมมีบิลตรงนี้ด้วย เขาจะนับถอยหลังและเราจะต้องชำระบิลด้วยนะครับ เดี๋ยวสักอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกประมาณสัก สามสิบ กว่าวินาทีเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เราจ่ายเงินนะครับ นะ คราวนี้ก่อนที่จะไปชำระบิลผมพามาดูห้องนี้หน่อย ห้องนี้คล้ายๆเป็นห้องเหมือนห้องเวิร์กช็อปห้องทำงานของเราเนาะถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่ได้จ้างคนนี้มานะครับ ซึ่งเป็นช่างเหมือนกันเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องไปซื้อเครื่องมาแล้วมาทำการติดตั้งเองนะครับ โดยที่อ่ะเราจะต้องใช้ ใช้เลื่อย ใช้ ค้อนแล้วก็ใช้สว่าน ทำเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่า เรามีคนนี้และเราจ้างคนนี้มาเนี่ยนะครับ เราไปซื้อเครื่องมาเสร็จแล้วเราก็ให้คนนี้ทำนะครับอ่ะเห็นไหมอันนี้คือบิลขึ้นมาละ บิลขึ้นมาเราก็กดจ่ายเงินนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ ซื้อโฆษณานะครับ เราก็ต้องชำระด้วยมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท เอ่อ สองร้อย เอ่อ หน่วยเป็นอะไรผมไม่แน่ใจนะของเกมนี้อ่ะแต่ว่าเป็นแบงค์เขียวแล้วกันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย แต่ถ้าเกิดว่า เราซื้อโฆษณานะครับ เราจะชำระแค่ เก้าร้อยเก้า เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมซื้อโฆษณาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อ่ะคลิกไป คลิกตรงนี้นะ ปึ๊บ ก็ชำระเรียบร้อยเห็นปะ เงินสีเขียวตรงนี้ก็จะลดลงไป อ่ะ คราวนี้ คราวนี้เนี่ย เขามีอะไรให้เราทำเยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อันนี้ผมเล่นไปด้วยเนาะ แล้วก็อธิบายไปด้วยแล้วกันนะครับ ตอนแรกถ้าเรายังไม่ได้จ้าง engineer คนนี้เนี่ยนะครับ นี่นี่เขาจะเขียนเห็นไหมว่า miner is burning นะครับ ก็คือแสดงว่า มันกำลังจะไฟไหม้แล้วนะ คือตอนนี้มันเสียแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมควันขึ้นละ ถ้า เราไม่จ้าง engineer นะครับ ตรงเนี้ยเราจะต้องมาซ่อมเอง คือวิธีการก็คือเราเดินไปที่เครื่องมันนะครับ เราไปไปที่เครื่องแล้วมันก็จะทำการซ่อม คือเราไม่ต้องกดอะไรนะ เราไปเดินไปที่เครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเกมมันทำให้เองนะครับ โอเคป่ะ คราวนี้ทุกอย่างมีผลหมดนะครับ ตรงนี้ ระบบไฟฟ้า ตรงนี้เป็นอุณหภูมิ มีผลหมดเลยนะครับ คอยต้องคอยบริหารด้วย ถ้าเยอะไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะต้องให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งติดตั้ง เครื่องจ่ายไฟหรืออะไร อ่ะ เดี๋ยวผมขอเดินไปเก็บก่อนนะ ตอนแรก ที่บ้านยังไม่มีเครื่องจ่ายไฟ นะครับ ตัวเกมจะให้ทำการติดตั้งเครื่องจ่ายไฟตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเดินมาก่อน ปึ๊บ นี่ นี่คือเครื่องจ่ายไฟคือตรงนี้ นี่สีขาวตรงนี้ นะครับ เครื่องจ่ายไฟเนาะ อ่า ตอนแรกเนี่ยในบ้านของผมมีแค่ตัวผมคนเดียวนะ แต่ตอนนี้มีทั้งหมด สาม คนละนะครับ มีช่าง สอง คนนะครับ ช่างคอยติดตั้งเครื่อง หนึ่ง คน แล้วก็ engineer นะครับ ที่คอยไปซ่อม ช่วงที่มัน ไฟไหม้เนี่ยนะครับ โอเค แต่อย่าปล่อยให้ให้มันไหม้นานนะครับ มันจะลามไปที่อื่นนะครับ โอเค ห้องเนี้ยนะครับ ห้องเนี้ยมันยังเปิดไม่ได้นะ ห้องที่จะไปด้านบนเนี่ยประตูเนี้ยมันยังเปิดไม่ได้ มันติด password อยู่นะครับ ซึ่งเราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว password มันจะถูกถูกแก้ออกมาเองนะครับ ตามเลเวลของเรา ตอนเนี้ยนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ตรงเนี้ย เขาบ่งบอกอะไรกับเรา สีตรงเนี้ยมีความสำคัญมากนะครับ ให้เรากรอกเลขทั้งหมด ห้า ตัวเนี่ย นะครับ ซึ่งเลข ห้า ตัวเนี้ยผมเจอมาแล้ว ตรงนี้ หนึ่ง ตัว นี่ลงมาตรงนี้ เจออีกหนึ่งตัวตรงนี้ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเจอเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องคอยคอยหาแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวถัดไปผมไปซื้อเครื่องขุดมาเพิ่มแล้วกันเนาะ แต่ต้องคอยดูอุณหภูมิด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อเครื่องขุดเป็นรุ่นนี้แล้วกัน เพราะว่าผมต้องการที่จะส่งภารกิจตัวนี้นะครับ เป็น จี พี ยู Miner นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปซื้อ วิธีการไปซื้อนะครับ ไม่ได้ยากเลย ให้เราเดิน ออกจากประตูบ้านมา แล้วไปที่จักรยาน โดยที่ เราไปจักรยานง่ายเลยครับ เราแค่เดินไปใกล้ๆครับ เดี๋ยวตัวเกมมันทำเองเห็นไหม มันทำขึ้นมาเองนะครับ และให้เราเลือกว่าเราจะไปไหน Coffee Shop เรายังไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันล็อกไว้อยู่นะครับ ผมเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ตอนนี้เราไปตัวนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นมาจากคำว่าซาโตชิหรือเปล่า หรือว่า มันอ่านเหมือนภาษาไทยเลยเนาะ เหมือนเหมือนคำว่าสาทรเลยอะ เนาะ ตรงนี้ Computer Store นะครับ ผมไปตรงนี้แล้วกัน นะครับ อ่ะ กดคำว่า go ครับ ไปได้เลย คราวนี้เวลาไปเนี่ย มันจะ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะช้า เราต้องกดตรงนี้ย้ำๆย้ำๆเห็นปะ นี่นี่เห็นปะ มันก็จะเร็วขึ้น อ่ะ เขาจะข้ามถนนมา ข้ามถนนเสร็จ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านกันต่อนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้ชำระค่าโฆษณาเนี่ยนะครับ มันอาจจะต้องดูโฆษณาบ่อยนิดนึง จะทำอะไรก็ต้องดูโฆษณานะครับ เงินที่ตกอยู่หน้า เอ ที เอ็ม ตรงเนี้ยนะครับ เราไปเก็บได้นะ แต่เราต้องจ่ายค่าโฆษณาด้วยอ่ะสมมติผมเก็บให้ดู นี่อย่างนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราจ่ายค่าโฆษณาไปแล้วเรากดเก็บได้เลยนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเข้ามาที่ร้านก่อน เข้ามาที่ร้านนะครับ เราจะต้องไปซื้อเครื่อง อันนี้เป็นเครื่อง ASIC นะครับ ลองเข้าไปดูนะ เห็นปะจะเป็น ASIC Miner นะครับ ตัวเนี้ยนะเราเขาก็จะมีบอกหมดแล้วว่าใช้ไฟเท่าไหร่ อุณหภูมิเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้ผลตอบแทนอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้จ่ายบิลอีกรอบนึงแล้วนะ ผมจ่ายบิลไปตามนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ โอเค อ่าลองดูอันนี้ เห็นไหมเขาก็จะบอกเหมือนกันนะครับ โอเค อ่าถัดไป อันนี้เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ถัดไปผมไปที่ตัว จี พี ยู แล้วกันเนาะ เนี่ยมันมีอยู่ สาม อันเนี่ยผมขอดูก่อนนะ อันนี้ใช้ไฟ เจ็ด อุณหภูมิบวก สาม ใช้ไฟ แปด อุณหภูมิบวก สี่ ใช้ไฟเท่าไหร่ตัวนี้ ใช้ไฟ เก้า อุณหภูมิบวก สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นบุตรขุด Ethereum นะ เราสังเกตตรงนี้นะครับ ขุด Ethereum อันนี้เป็นขุด Bitcoin นะ โอเคนะครับ อ่ะ คิดว่าการ์ดจอสีเขียวน่าจะโอเคใช่ไหมครับ ขอดูราคาอีกทีนึง ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ้ย ก็โอเคนะ ก็โอเคนะครับ อันนี้ จี พี ยู NVIDIA ใช่ไหม แต่ว่าเขาใช้คำว่า N NVIDIA นะครับ เขาก็พยายามเลี่ยงเนาะ อันนี้เป็น เอ เอ็ม โอ นะครับ อันนี้เป็น จี พี ยู Miner ไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะขอดู task ก่อน เขาให้เอาอะไรเอ่ย Build up สี่ จี พี ยู Miner นะครับ จี พี ยู Miner จริงๆมันก็อันไหนก็ได้ปะเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน จี พี ยู Miner อ่ะอันนี้อันนึง จี พี ยู เอ เอ็ม โอ Miner อันไหนก็ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็เอาตามของเขาก่อนละกัน ผมเอาตัวนี้ละกัน ราคา แปดร้อย นะ ผมซื้อไป ซื้อได้กี่อันอะซื้ออีกอันหนึ่งได้ไหมไม่ได้ เพราะว่ามันมันหนักเกินไปนะครับเขาบอก is too heavy นะครับ อ่ะ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้มาจ่ายเงินครับ นี่ก็จ่ายเงินเลย ถ้าเกิดว่าเราชำระเราซื้อซื้อโฆษณานะครับ เราจะมีส่วนลดด้วยเห็นไหมก็เหลือแค่ หกร้อย โอเค บาย แล้วเราก็เดินออกมานะครับ เราคลิกเดินออกมาด้วยนะ เสร็จแล้วเราจะต้องไปใส่ท้ายจักรยาน เราเดินไปที่ท้ายจักรยานนะปึ๊บ นี่เราก็จะวาง เสร็จแล้วเราก็เดินมาตรงที่ตัวจักรยาน นี่แล้วเขาก็จะขึ้น pop up ขึ้นมาว่าเราจะไปที่ไหน เราก็กลับไปที่บ้านของเรา โดยที่เรา double click ตรงนี้ด้วย นี่ไปคลิก คลิกตรงนี้เลย tap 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 เนี่ย ตรงเนี้ย คลิกบ่อยๆ คลิกบ่อยๆ นะครับ คลิกย้ำๆไปเลยครับ คือเล่นค่อนข้างเพลินมากครับเกมนี้ โดยที่ผมไม่ได้ดูไอตัวเหรียญซาโตชิที่ผมจะได้เลยนะ ผม ผมเล่นรู้สึกชอบครับ มีมีความชอบ อ่ะ ถัดไป แล้วเราก็หยิบ อ่า เนี่ย เราเดินไปที่ท้ายจักรยานแล้วเราก็หยิบขึ้นมา แล้วเราก็เดินไป คราวนี้จุดที่วางเนี่ยผมบอกให้ เออเราจะต้องเข้ามาที่ห้องเวิร์กช็อปของเรา เสร็จแล้วเราจะวาง ผมเข้าใจว่าต้องวางตรงนี้นะ จุดเดียวเลย ก็คือมุมห้องด้านใน เพราะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นตัวอักษรขึ้นมา ไม่ มันจะไม่ขึ้นตัวหนังสือขึ้นมาว่าจะให้ทำการวางลงหรือหยิบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยถ้าเกิดเดินมาตรงนี้เห็นป่ะ มันจะมีคำว่า drop กับ pick up pick up แปลว่า ยกขึ้นนะครับ drop ก็คือวางลง อ่ะ เราก็ drop ไป เสร็จแล้วพอ drop ไปจริงๆแล้วอ่ะ เราสามารถทำเองได้เลยนะ แต่ว่าพอดี อ่ะ ถ้าผมจ้างคนนี้นะครับ เขาก็จะหยิบมาแล้วติดตั้งให้ อ่ะ ดูนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ ปุ๊บ เห็นไหม เขาหยิบ เขาหยิบเสร็จ เขาจะมาทำการติดตั้งตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ ได้จ้างคนนี้นะ วิธีทำเนี่ยทำคล้ายๆกันเลย ทำคล้ายๆคนนี้เลย ไปหยิบจากตรงนู้นมา แล้วเสร็จแล้วมาวางที่โต๊ะนะ พอวางที่โต๊ะเสร็จแล้วปุ๊บ รอ รอดูเขานะ เดี๋ยวเขาจะไปหยิบเลื่อยมา อ่ะ ไปหยิบเลื่อยมาแล้วเขาก็ เอามาซ่อม แล้วก็ไปหยิบค้อนมาแล้วก็มาซ่อม อะไรเงี้ย อ่ะ ไปดูเขาหยิบเลื่อยมา แต่ก่อนที่จะถึงจุดนี้เนี่ย เริ่มต้นเนี่ย เราจะต้องทำการซ่อมห้องนี้ก่อน ห้องนี้มันจะเละมากเลย เราค่อยๆซ่อม ค่อยๆซ่อมทีละจุด อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูเขาใช้เลื่อยนะ เฮ้ย สนุกมากเลย ผม ผม ผมเล่นไปก็ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังนะว่ามันจะสนุก เพราะว่า เอ๊ะ ชื่อเกมแล้วก็ดูจากเนื้อหาของเกมมันก็ไม่ได้ดูสนุก แต่ว่า พอปรากฏว่าเล่นไปเล่นมา เอ๊ะ มันเพลิน อ่ะ ดู ดู เนี่ย เขาไปหยิบค้อน อันที่สองนะ มันต้องเรียงกันอย่างนี้นะ เป็นเลื่อย แล้วก็ค้อน แล้วก็สว่าน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูเขา อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จ้างคนนี้ เราจะต้องทำเองนะครับ อ่ะ เราคอยดู ขั้นตอนทำเหมือนกันครับ หยิบสามอย่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ ค่าบินจะต้องจ่ายแล้วนะ ตรงเนี้ย อ่ะ คอยดู ปึ๊บ อ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเขาจะต้องเดินไปอีกรอบนึง เขาจะต้องเดินมาหยิบสว่าน โอเค อ่ะ อันนี้ค่าบินขึ้นมานะ ผมก็กดจ่าย เก้าร้อยสิบห้า ไป อ่ะ ถามว่าเงินตรงนี้ขึ้นมาได้ยังไง เดี๋ยวเราจะต้องไปแลกเงิน เดี๋ยวพาไปแลกเงิน อ่ะ งั้นพาไปเลยดีกว่าเนาะ เพราะรอคนนี้ทำงานอยู่ วิธีการก็คือเรากดที่โทรศัพท์ของเราตรงนี้ เราจะต้องมีสมาร์ทโฟนนะครับ หมายถึงว่าตัวเกมนะ หมายถึงว่าใน ในเกมนะ เราจะมีสมาร์ทโฟน เราคลิกขึ้นมาครับ และเราก็กดคำว่า เอ่อ wallet ครับ ตรงนี้ wallet เห็นไหม ตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ สองเหรียญนะครับ ในเกมนะ ก็คือตัว Bitcoin กับตัว Ethereum Classic นะครับ เพราะเราขุดได้สองอย่างเนาะ อ่ะ ผม ผมจะแลก Bitcoin แล้วกัน ผมคลิกเข้าไปนะครับ เอ่อเขาให้ดูด้านบนกับด้านล่างนะครับ อันเนี้ยตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจเรื่องเรื่องเรื่องตรงนี้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมลองคลิกเอาอันไหนดี ผมคลิกอ่ะสมมุตินะผมคลิกที่หนึ่งแล้วกัน นะครับ แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าเรามีทั้งหมดอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ Bitcoin ถ้าเราแลกทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ ไอ้แบงค์เขียวตัวนี้เนี่ยนะครับ คราวนี้วิธีการที่ผมจะทำก็คือ ผมจะคลิกตัวนี้ นะครับ ก็คือบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า ซื้อโฆษณาไปแล้วเนาะอ่ะผมคลิกเข้าไป เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูแบงค์เขียวตรงนี้นะ มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ปึ๊บ เห็นไหม อันนี้คือการแลกหมดแล้ว แลกทั้งหมดเลยนะครับ Bitcoin ทั้งหมดในตัวเกมนะ ย้ำว่าในตัวเกมนะครับ แล้วผมก็ทำการปิดปึ๊บ นี่ โอเคนะ เห็นไหม Bitcoin หายหมดแล้ว อันนี้เป็น Ethereum ครับ เราจะแลกด้วยก็ได้ อ่ะ ผมแลกก็ได้ ผมแลก ผมกด อ่ะ ผมกดสองบ้างแล้วกัน ถ้าผมแลกหมดนี่เนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดสี่สี่ Ethereum เนี่ยนะครับ จะได้ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญ อ่า โทษที สี่สิบเอ็ด แบงค์เขียวเนี่ย ผมกดบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่ะ ก็จะได้ตามนี้ เห็นไหม ก็เรียบร้อยครับ ส่วน เงินตรงนี้คือเงินที่ อันนี้คือเงินที่เราจะถอนออกมาได้จริงๆนะครับ เป็นซาโตชิ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะลิงก์มาที่หน้านี้ แล้วเราคลิกที่คำว่า Account เนี่ย ก็จะเป็น หน้าที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี่แหละ นะครับ ว่าเราสะสมเหรียญได้เท่าไหร่ นะครับ ต่อวันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ผมว่าเป็นเกมที่สนุกแล้วก็ท้าทายดีนะ ให้เรามีอะไรเล่นอีกเยอะเลย นะครับ เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเก็บคราวนี้เงินตรงนี้เนี่ย เห็นไหม เห็นอะไร เห็นอะไรตรงนี้ไหม เงินตรงนี้เพิ่มใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมเดินไปอีก เออ ผมลืมไป ผมจะ ผมจะเอาตัวนี้ไปติดตั้ง เอาวิธีการติดตั้งนะ เราเข้าไปที่ใกล้ๆตัวเครื่องใช่ไหมครับ แล้วเรากดคำว่า pick up เสร็จแล้วเราก็เดินครับ เดิน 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 เดินไป พอเขาประกอบให้เราเสร็จแล้วไง ผมว่ารอบนี้เนี่ย อุณหภูมิน่าจะขึ้นไปอีกพอสมควรนะ เห็นอุณหภูมิไหม แล้วก็การใช้ไฟนะครับ เดี๋ยวดูนะ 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 ไป อ่ะ หลบให้วิศวกรเขาเดินออกมาก่อน โอ้โห เหรียญเต็มเลย ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเก็บนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใกล้ๆครับ ปึ๊บ อ่า นี่ทำการติดตั้งละ เรียบร้อยแค่นี้เอง เราสามารถกด inspect เข้าไปดูรายละเอียดได้นะ เห็นปะ คราวนี้วิธีการที่เราจะตอนนี้อุณหภูมิมันเพิ่มสูงขึ้นเห็นไหมครับ เขาจะให้เราติดตั้งตัว cooling เพิ่มก็คือตัวทำความเย็นเพิ่มขึ้น ให้เราเดินมาที่จุดตรงนี้ เดินครับ และเราจะต้องทำการจ่ายเงินเข้าไป สองพันแปดร้อย แบงค์เขียวครับ ผมกดเข้าไปจ่ายนะ ปึ๊บ โอเค ใช้เวลาติดตั้ง อยู่ สี่ นาที ห้าสิบห้า ห้าสิบ กว่าวินาทีเนี่ยนะครับ ประมาณ ห้า นาที ผมกดนี้ได้หนึ่งครั้งเนาะ เขาบอกให้กดอ่ะ โอเค กดได้หนึ่งครั้ง อ่ะ เวลาเหลือประมาณ สอง นาที พอละ เดี๋ยวผมไปเก็บเงินตรงนี้กัน โอเค มีความคาดหวังว่าอุณหภูมิจะลดลง เพราะเราจะติดตั้งตัวที่สามเห็นไหม ตอนนี้ขึ้นมาลางๆละ ติดตั้งพูดง่ายๆคือ แอร์ละ แอร์ตัวที่สาม โอเค เอ๊ะ ผมได้ Bitcoin เพิ่มมา เท่าไหร่เอ่ย ผมขอดูก่อนนะ โอ้ ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่ง เลย ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ Ethereum มา สี่สิบเก้า โอเคเลยครับ เห็นปะ คือ คือเป็นเกมที่เรามา บริหารเกี่ยวกับการ ทำตัวติดตั้งเครื่องขุด Bitcoin ขุดเหรียญอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ย ผมว่าก็ท้าทายดีเหมือนกัน ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ มันเหมือนมีอะไรให้ทำเยอะดีครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเช็คตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้เราติดตั้งไปแล้ว เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ทำไมไม่ขึ้น อ๋อ อยู่นี่ ติดตั้งมาแล้วหนึ่งเครื่องนะครับ เดี๋ยวขออีก อันนี้บินขึ้นมาจ่ายแล้วนะ จ่ายไป ติดตั้งมาแล้วหนึ่งเครื่อง ขาดอีกสามเครื่องครับ โอเค ขาดอีกสามเครื่อง นะผมขอไปดูตรงนี้ก่อน ใกล้ที่จะได้หรือยัง เหลืออีก ห้าสิบ กว่าวินาที โอเค โดยประมาณ ต่อไปเนี่ย พอติดตั้งไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ไฟก็จะไม่พอ ก็ต้องเพิ่ม เพิ่มไฟอีกนะครับ เนี่ยก็จะเล่นไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ โดยที่ผมไม่ได้พูดถึงตัวนี้เลยนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้สนใจตัวนี้เลยครับ มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ดีมากเลยที่จ้าง engineer คนนี้ครับ เพราะว่า ไม่งั้นเราต้องมานั่งซ่อมเองตลอดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาอยู่เรื่อยเลยครับ โอเค น่าจะได้แล้วครับ ตรงนี้ อ่า เคลมได้ ปึ๊บ โอเค ได้เพชรมาครับ แล้วก็เดินไปที่ตัวนี้ โอเค เรียบร้อยครับ ติดตั้งเรียบร้อย อุณหภูมิลดลงแล้ว เห็นไหม เหลือ ยี่สิบสี่ องศาแล้ว โอเค ประมาณนี้ เอ้า ใช้ไฟเยอะ ใช้ไฟ เก้าสิบห้า แล้วนะ เออ ใช้ไฟเยอะมาก ผมว่าจะต้องติดตั้งเครื่อง จ่ายไฟเพิ่มขึ้นแหละ นะครับ แต่เวลาติดตั้งเนี่ยมันจะมีแบบบอกบอกขึ้นมาว่าไอ้ตอนนี้ ไฟมันจะหมดแล้วนะ จะต้องติดตั้งเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้เนาะไม่ได้มารีวิวนะก็มาแบบมาเล่นให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมก็ คงเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆแล้วดูมันท้าทายดีสนุกดีเหมือนกัน นะครับ เล่นจนกว่าจะเบื่อแหละเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ นิดนึงครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเล่นเกมนี้แล้วก็ earn ไปด้วยกันเนาะนะครับ สามารถสมัครกระเป๋า ZBD นะครับที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเนาะแล้วก็มาเล่นเกมนี้ด้วยกันนะครับ มีอีกหลายเกมเลยนะของ ZBD ที่ สามารถ earn ได้เนาะนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าเราอาศัยเล่นบ่อยๆ เล่นเรื่อยๆ แล้วก็สนุกไปกับเกมเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะหาเกมแบบ ลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยมาเล่นอีกนะครับ มามาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกแล้วกันนะครับ โอเค ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ โอเคครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ